สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศอึมครึมจักหน่อยพี่น้อง จะว่าแดดก็บ่แดด จะว่าฝนจะตกก็บ่ตกพี่น้อง แต่มื้อวานนี้ฝนตกครับ แต่ว่าอากาศมื้อนี้นิ่งๆพี่น้อง อากาศค่อนข้างร้อนครับ แต่ว่านิ่ง มีลมปล่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้เป็นหยังอากาศจั่งเป็นอบอ้าวแนวนี้ ซึ่งเป็นธรรมดาครับช่วงนี้ โลกเราเปลี่ยนไปเนาะ ออกมามื้อนี้รู้สึกว่ารัฐบาลเพิ่น เพิ่นตัดหญ้าใหม่ๆพี่น้อง ตัด สงสัยตัดมื้อเช้านี่แหละ เพราะว่าช่วงตอนเช้าผมบ่ได้ออกมาเล่น เดี๋ยวมองเห็นกระรอกน้อยสามตัวนี่ แก๊งสามตัวนี่คุ้นเด้อพี่น้องแต่เก่านี่ กระรอกดำน้อยสามตัวนี่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเล่นนำเพิ่น เพิ่นนั่งเล่นอยู่ร่มไม้ แต่บ่รู้ว่าช่วงนี้เพิ่นสิเป็นแนวใดพี่น้อง เพราะว่ากระรอกค่อนข้างขี้ย้านนะ เนี่ยแก๊งนี้ค่อนข้างคุ้นพี่น้อง อันนี้ แต่เก่าผมมาเล่นนำประจำ อยากย้านอยู่พี่น้อง ผมนั่งลงซื่อก็ตื่น แต่ปกติแล้วแต่เก่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยย้านนะพี่น้องแต่เก่า ก็เป็นธรรมดาเนาะครับ เพราะว่าถูกคนเราก่อกวนหลายก็อยู่ค่อนข้างยากนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนำจุใหม่ เพราะว่าจุนี้เพิ่นอยู่ใกล้ทางโพดนะพี่น้อง <coughs> โทษพี่น้องคอแห้ง เพิ่นอาจจะอยู่ใกล้ <coughs> โทษโทษพี่น้อง ถ่ายวิดีโอยาวเลยพี่น้องบ่ได้ตัดต่อ ถ้าเกิดผิดพลาดหรือว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้านในดีกว่าพี่น้อง เพราะอยู่ริมถนนน่ะคนย่างบ่อย บางคนเพิ่นก็จูงหมามาเล่นเฮ็ดให้กระรอกน้อยค่อนข้างย้านครับ ซึ่งกระรอกน้อยช่วงนี้เพิ่นขี้ระแวงอยู่แล้วพี่น้อง ตัวหางดอก บ่แม่นคนละตัวพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอใช้เวลานั่งเล่นนำเพิ่นจักคราวก่อนเบิ่ง เบิ่งเป็นตาเชื่องแต่ว่าบ่เชื่องเด้พี่น้อง บ่คือแต่เก่า สิแล่นขึ้นกกไม้อย่างเดียว หรือมีหมู่อยู่เทิงหั้นบ่ ปกติแล้วต้นไม้ต้นนี้ค่อนข้างเป็นหมากหลายพี่น้อง แล่นขึ้นไปข้างบนเลย บ่บ่ยอมนั่งนำเราเลยพี่น้อง อยากกินอยู่แต่ว่าหากย้าน สิได้ไปนั่งกินอยู่ข้างบน เพิ่นบ่ไว้ใจเลยพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าถูก ถูกก่อกวน ถูก ถูกแกล้งดุๆนะ ก็เฮ็ดให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปครับ เดี๋ยวต้องใช้เวลาไปนั่งเล่นอยู่เก้าอี้พู้นแหละ เพราะว่าแต่เก่าผมเคยนั่งเล่นอยู่แต่แถวเก้าอี้โต๊ะปิกนิกด้านใน ลงหลายอยู่ครับ แต่ว่าหากย้าน สังเกตเบิ่งหลายสิบโตอยู่ครับ แล่นวนไปวนมานำสนามหญ้า คือเพิ่นตกใจเขาเจ้าตัดหญ้ามื้อเช้านี้บ่ ปกติคนบ่ค่อยหลายเดะครับมื้อนี้ มีแค่เด็กน้อยเพิ่นเล่นน้ำอยู่ด้านล่าง แต่ว่ากระรอกน้อยยังขี้ย้านครับ เดี๋ยวใช้เวลานั่งเล่นนำเพิ่นนี่ก่อน ตัวดำนี่เป็นตาเชื่องอยู่นี่ ได้เม็ดอาหารจะแล่นขึ้นอย่างเดียวนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดเพิ่นไว้ใจ เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นเข้ามาครับ เพิ่นรู้ว่ามีอาหารมากิน มาให้ มาให้กิน เดี๋ยวใช้เวลานั่งเล่นจักคราวก่อนครับ อันนี้มาเลย มาเด้อ มาเด้อ ไผหิว มาอยู่แต่ว่าหากอาศัยต้นไม้อย่างเดียวพี่น้อง น่าสงสารเบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ ถืกก่อกวนหลายก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นคือบ้านเราก็จะแบบเป็นตาแพงนะพี่น้อง บ้านเรามันหาเบิ่งยากเนาะ เออ นกงาม <laughs> มาสามเลยพี่น้อง บัดนี้นกอันนี้ เป็นนกที่ฮ้องคล้ายๆเหยี่ยวนะพี่น้อง ฮ้องเป็นตาย้านขนาดเด้นกอันนี้ สีงามอีก เป็นคู่แข่งกับกระรอกน้อย ญาดอาหารกันตลอด <laughs> ดำหางกานก็เริ่มเข้ามาหาแล้ว อันนี้ ตกใจฮอดกันเองพี่น้อง แย่งอาหารกัน ขี้ย้านนกพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปกวนฮอดเทิงกกไม้พู้นนกก็เลย อันนี้มาแล้ว ไอ้ บ่เห็นฮอดเม็ดถั่วบัดนี้ ย้อนความย้าน ไอ้ ผมบ่ได้เอาเม็ดถั่วอันนั้นมานำพี่น้อง ผมลองซื้อเม็ดถั่วแนวใหม่มาเป็น บ่แม่นถั่วดินนะ ผมซื้อมาเป็น เป็นถั่วแดงพี่น้อง ลองซื้อมาให้เพิ่นกินเบิ่ง เพิ่นอาจจะยังบ่ชินกับกลิ่นนะพี่น้อง ซื้อมาใหม่เป็นถั่วคล้ายๆถั่ว คล้ายๆถั่วฝักยาวบ้านเรานะ แต่ว่าเป็นถั่วแดง บ่รู้เพิ่นจะกินบ่ เพิ่นอาจจะบ่เคยชินกับกลิ่น ไปไสละ อันนี้ ย้านนกก็ย้านพี่น้อง แสดงว่ากินบ่ บ่สู้ถั่วดินพี่น้อง ผมลองซื้อมาเบิ่งถุงหนึ่งว่าเพิ่นสิกินบ่ ถั่วดินกินดีกว่าครับ ถั่วแดงคือสิบ่กิน ฮอดบ่รู้พี่น้อง เห็นเม็ดถั่วแดงๆบ่รู้เลย แสดงว่าบ่มักพี่น้อง บ่มักถั่วแดง ฮอดบ่รู้จักว่ามีอาหาร <laughs> แล่นหากินแต่ถั่วดินอย่างเดียว เออ แสดงว่าเพิ่นบ่ชินพี่น้อง ผมลองซื้อมาให้กินเบิ่งถั่วแดงว่าเพิ่นสิกินบ่ ฮอดบ่รู้จักซ้ำว่าเป็นอาหาร ก็เป็นธรรมดาเพิ่นยังบ่ทันชินครับ อันนี้ เป็นแดงๆอยู่เพิ่นบ่เห็น เคยกินแต่ถั่วดินบ่เคยกินถั่วอันนี้ อะ ฮอดบ่รู้พี่น้อง <laughs> สงสัยจะบ่ชินน่ะ อ่ะ ดมอยู่บ่กินเลยพี่น้อง อ่า เคยกินแต่ถั่วดิน ถั่วนี่ซื้อมาให้กินบ่ อาจจะบ่ถูกกลิ่นหรือว่าบ่ถูกรสชาติเพิ่นบ่ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นถั่วดินจะเก็บกินอย่างเดียว เออ แปลกเนาะ ผมนึกว่าเป็นเม็ดหมากไม้เพิ่นสิกินคือกันเบิด บ่แม่นนะครับ เลือกกินอยู่คือกันพี่น้อง ไปเลย ขนาดถั่วเม็ดแดงๆเต็ม บ่แตะเลยพี่น้อง บ่กินเลย เอ้า กินถั่วดินกับถั่วดิน เที่ยวหน้าสิซื้อมาให้อีก ถั่วดินก็ต้องได้แกะให้เพราะ <laughs> ถ้าเกิดบ่แกะ เพิ่นคาบแล้วเพิ่นจะแล่นหนีอย่างเดียวนะพี่น้อง จะแล่นขึ้นต้นไม้อย่างเดียว เราก็บ่สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศของเพิ่นได้เนาะ เพิ่นก็เริ่ม เริ่มกำลังทยอยลงมาหา กำลังไว้เนื้อเชื่อใจ อันนี้ นกกับพ่อนกเป็นกวนๆอยู่พี่น้อง นี่ตัวนี้จะเก่าเชื่องพี่น้อง แต่ว่าถือก่อกวนหลายก็ขี้ย้าน ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง ช่วงนี้กระรอกน้อยกำลังอ้วน แต่ละตัวอ้วนตุปุติปิอยู่ เพราะว่าหมากไม้กำลังกำลังเริ่มแก่ครับกำลังเริ่มแก่เต็มที่ นกงามอันนี้มากวนอีกแล้ว บ่รู้เพิ่นเป็นชื่อเพิ่นชื่อหยังพี่น้องนกอันนี้ก็ได้ ค่อนข้างงามเลย ไล่ตีกันอยู่เทิงกกไม้นกก็เลย นกก็จะมีสองแก๊งพี่น้อง แก๊งดำกับแก๊งสีขาวสีเทา กวนกันคือกันพี่น้อง ตีกันตะพึดตะพือกัน บ่ว่าแต่อิหยังถ้าเกิดอยู่เป็นแก๊งเป็นกลุ่มเลย บ่ได้ย้านหยังจักเม็ด อันนี้ เอาเอา มาแล้วหางเทาข่อย หางรายการมาแล้วพี่น้อง งามกระรอกน้อยตัวนี้พี่น้อง ตัวบ่ได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าหางงาม เพราะว่าเพิ่นสมดุลนะ ทั้งหางทั้ง โตเพิ่นสมดุลกันก็เลยงาม ได้เห็นกระรอกน้อยมีอาหารกินแนวนี้อุดมสมบูรณ์แนวนี้ก็มีแรงใจนำเพิ่นพี่น้อง ดีใจกับสัตว์โลกเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องชื่นชม การวางแผนของรัฐบาล ของประเทศเขาเจ้าที่วางแผนวางแผนออกมาในสวนสาธารณะแห่งนี้ค่อนข้างลงโตนะพี่น้อง เบิ่งตัวนี้แล่นเข้ามาจนจะพุ่งผม ยามบ่ย้านมันก็บ่ย้านให้เด้พี่น้อง เข้ามาจนอยากจุเฮาจนอยากซนกล้องบางเทื่อ ถ้าเกิดคนบ่ก่อกวน แต่ว่าช่วงนี้กระรอกน้อยก็ค่อนข้างขี้ย้านหน่อยหนึ่งครับเก็บเก็บภาพค่อนข้างลำบากพี่น้อง ต้องโอกาสเหมาะๆอีหลีจั่ง ได้ภาพงามๆมาให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับที่ผ่านมาก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ จะพยายามออกมาหาเก็บเอาความน่ารักของธรรมชาติ ของพวกกระรอกน้อย มาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย